มานี่ครับช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็อย่าชะล่าใจอย่าประมาทแม้ว่าตัวผมนี่จะฉีดวัคซีนมาครบสองโดสแล้วแต่ก็ยังวางใจไม่ได้ที่จะวางใจได้ก็คือเนี่ยฮะวิถีแบบ New Normal ไปไหนมาไหนก็นี่มี Double A Care ติดตัวไปด้วยทั้งสเปรย์แอลกอฮอล์นี่ส่วนผสม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยไร้กังวลกลิ่นบลูซีหอมละมุนนี่นะแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายแม้ฉีดแล้วฉีดอีกก็นี่ฮะแหมโควิดมันยังซ่าได้ให้มันรู้ไปและนอกจากนี่สเปรย์นะอาวุธประจำตัวเวลาไปไหนนะแบบ New Normal นี่อย่าลืมเด็ดขาดครับหน้ากากอนามัยนี่ผมไปไหนก็พกเป็นห่ออย่างนี้เลยครับเพราะบางทีเผื่อแจกด้วยเจอใครก็แหมต้องก่อนจะเปลี่ยนหน้ากากอนามัยชิ้นใหม่เพื่อความสะอาดอุ่นใจมั่นใจปลอดภัยกว่าก็นี่ฮะ Double A Care สนใจก็ไปดูรายละเอียดหรือว่าสั่งซื้อทางออนไลน์ Double A Delivery และช่วงนี้เราก็จะมาทัวร์อารยสถาปัตย์ยุค New Normal กันต่อและดูครับบรรยากาศนี่โบราณสถานเก่าแก่อลังการบ้านหลวงรับราชทูตหรือบ้านวิชาเยนตำนานเกี่ยวโยงตั้งแต่สมัยอเจ้านี่นะฮะยุคสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอดีตกษัตริย์ผู้เกรียงไกรสมัยกรุงอโยธยานู่นเลยนะฮะและบ้านหลังนี้จะมีความสำคัญอย่างไรแค่ไหนวันนี้เรามาเที่ยวชมกันครับ สวัสดีครับคุณบริวัฒน์ครับ นี่เรามาเที่ยวชมแหล่งโบราณสถานเก่าแก่ขนาดนี้ต้องอาศัยนี่ฮะ ผู้ช่วยนักโบราณคดีอย่างคุณปริวัตินะครับสถานที่แห่งนี้เนี่ยอายุเก่าแก่กว่าสามร้อยห้าสิบปีโดยประมาณนะก็ให้คุณปริวัติได้เล่าให้ฟังหน่อยว่าบ้านวิชาเยนเนี่ยมีความสำคัญน่าสนใจอย่างไรบ้างครับ
บ้านหลวงรับราชทูตหรือที่เราเรียกกันว่าบ้านวิเชยนเนี่ยก็จะเป็นบ้านของท่านเจ้าพระยาวิเชยนหรือคอนสแตนตินฟอลคอนนะฮะก็สร้างในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบแปด เป็นที่พำนักของเจ้าพระยาวิเชยนก่อนแล้วก็มีการรับรองทูตคณะแรกเชอร์บาเลียเดอโชมงต่อมามีทูตสองมาก็คือซิมงเดอลาลูแบร์กับคณะก็เลยมีการขยายก็เลยมีสามส่วนพอมีคนเข้ามาเยอะๆก็มีโบสถ์มีอะไรด้วย โบราณสถานแห่งนี้บ้านหลวงรับราชทูตเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามส่วนส่วนแรกคือก็จะเป็นบ้านที่พำนักของเจ้าพระยาวิเชยนก็จะมีโรงเก็บไวน์มีครัวมีอะไรมีบ้านขึ้นไปมีสองชั้นส่วนที่สองก็คือโบสถ์ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นที่ประดิษฐานไม้กางเขนแล้วก็ข้างหลังนี่ก็เป็นโรงสวด นี่ก็จะเป็นส่วนที่ทำพิธีก็จะเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีถ้าสังเกตเนี่ยจะมีคานไม้เป็นหินคือ
ค่ะ
ยังหลงเหลืออยู่พื้นตรงนี้ก็จะมีปูนมีหินมีอาการเอาหินมาปู
โอ้โห ลายตรงนี้สวยมากเลยนะคะ
ใช่ครับนี่เป็นเป็นลายแบบทางฝั่งยุโรปเอามาประยุกต์กับลายแบบไทยๆครับผมก็มีการบูรณะกันเรื่อยๆอย่างที่เห็นก็มีการขุดค้นเพื่อที่จะวางแผนการบูรณะ
ค่ะ ค่ะ ด้านหลังของเราตรงนี้นะคะ ก็คือบ้านหลวงรับราชทูตใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะเป็นเหมือนกับที่พักของ ราชทูตที่เข้ามาติดต่อสัมพันธไมตรีกับกรุงศรีอยุธยาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ตอนนั้นนะฮะแต่จะจะเห็นว่ามีส่วนของที่อยู่อาศัยมีน้ำพุมีบ่อน้ำมีอะไรอย่างนี้แล้วมีการเดินท่อเพราะฉะนั้นระบบประปาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยเป็น ระบบประปาที่แบบถูกวางรากฐานโดยวิศวกรชาวฝรั่งเศสเดินรอบทั่วเมืองเลย
โอ้โห ตรงนี้นะคะ ก็คือโรงอาบน้ำเมื่อสามร้อยกว่าปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับตรงนี้คือข้อสันนิษฐาน เป็นโรงอาบน้ำสมัยก่อนนะแล้วก็จะมีห้องอาบน้ำอยู่ตรงนี้
ค่ะ เรามาถึงหนึ่งจุดไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ก็คือบ้านเจ้าพระยาวิชาเยนทร์ค่ะ ที่นี่มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ก็เป็นที่อยู่ของเจ้าพระยาวิชเยนทร์เนี่ยแหละครับตรงนี้นี่เราอยู่กลางบ้านก็เลยก็ถ้าสังเกตดูหรูหรากว้างขวางใหญ่โตมีสองชั้นด้วยมีคือสำหรับใส่เครื่องไม้แต่ก็ปัจจุบันเครื่องไม้มันก็ผุพังสูญสลายไปแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นก็อย่างที่ผมบอกว่าเราเดินไปเนี่ยก็จะเจอพวกกระเบื้อง
ค่ะ
พวกเศษภาชนะดินเผาหรือลายปูนปั้นอะไรต่างๆเนี่ยตกอยู่ตามพื้นเต็มไปหมด
ค่ะ
ก็คือร่องรอยที่ยังเหลืออยู่
อา
ของหลักฐานทางโบราณคดี
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับสำหรับความทุ่มเทความตั้งใจนะครับที่ผ่านมาในโอกาสก้าวขึ้นสู่ปีที่ สิบเอ็ด นะครับก็ขออวยพรนะครับให้รายการกฤษณะทัวร์ยกล้อนะครับเจริญยิ่งขึ้นนะครับ เสริมปณิธานในการทำงานนะครับเพื่อส่งเสริมอารยสถาปัตย์และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
ได้ใช้สะดวกปลอดภัยสวยงาม